อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับพูดถึงเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมกันหน่อยนะครับเรื่องราวที่หลายคนบอกว่าก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่น้ำบริหารจัดการไปแล้วในส่วนของน้ำท่วมแต่พอต้นปีหรือว่าช่วงหน้าหนาวเจอเรื่องอะไรฮะ
ค่ะ เป็นเรื่องของฝุ่นนั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะคะรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเลยซึ่งทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะก็มีการเคาะมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นปี
ฝุ่น ครับ
2568 นะคะซึ่งจะมีการพัฒนาต้นแบบชุมชนคาร์บอนต่ำทั่วไทยด้วยค่ะเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็จะมีการมอบนโยบายที่สำคัญค่ะอย่างแรกเลยก็คือการให้รัฐบาลเนี่ยจะมีการให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกนะคะซึ่งส่งผลกระทบในหลายๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติต่างๆอุทกภัยวาตภัยแล้วก็ดินโคลนถล่มนั่นเอง
อืม
เรื่องต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญนะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ PM 2.5 เพื่อให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดด้วยแล้วก็มีการหามาตรการในการป้องกันร่วมกันเรื่องของ PM 2.5 ให้ลดลงแล้วก็ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของการให้ความสำคัญนะฮะกับปัญหาการลักลอบฝังกลบกากของเสียอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เข้ามาดูอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดการแก้ไขปัญหาเรื่องราวของอุทกภัยน้ำเน่าเสียขยะมูลฝอยขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับภายหลังจากที่เกิดอุทกภัยด้วยรวมถึงการอนุรักษ์ฟื้นฟูเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและก็ความสมดุลของสิ่งแวดล้อมนะฮะโดยที่ประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีการพิจารณาและเห็นชอบประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ค่ะประเด็นแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักการสัญญารับเงินอุดหนุนค่ะก็จะมีการดำเนินการผ่านความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะของประเทศเยอรมัน234ล้านบาทก็จะมีการนำเงินเนี่ยเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อม150ล้านบาทเป็นการสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะให้กับภาคธุรกิจโรงแรมที่พักธุรกิจขนาดกลาง SME ต่างๆอุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกาค่ะรวมถึงการปรับตัวและลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี 2570 ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยเป็นหัวใจสำคัญคือการพัฒนาต้นแบบชุมชนคาร์บอนต่ำนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกนะฮะในระดับพื้นที่ด้วยภาคประชาชนเองต้องให้ความสนใจแล้วก็ตระหนักถึงโทษด้วยนะฮะพิษภัยของก๊าซเรือนกระจกด้วยเป็นต้นแบบครับในการขยายผลแล้วก็สร้างการรับรู้อย่างครอบคลุมทั่วประเทศมุ่งเป้าหมายนะฮะในการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชน ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั่วประเทศนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาตรการที่ 3 นะคะ เป็นมาตรการควบคุม และการกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ที่รับดำเนินการของเสีย ซึ่งก็มีความเสี่ยงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างเช่นในช่วงเมื่อเดือนเมษายน ก็จะมีข่าวในเรื่องของแคดเมียมนั่นเอง ตรงนี้เขาก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของมาตรการมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนมาตรการสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละออง ในปี 2568 นี้ก็จะมีมาตรการจัดการไฟในพื้นที่ทำการเกษตร การควบคุมฝุ่นละอองในเมืองนะคะรวมถึงมีการพูดคุยบูรณาการกับประเทศเพื่อนบ้านในการจัดการหมอกควันข้ามแดน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีกลไกในการบริหารงานกับคณะกรรมการอำนวยการเพื่อการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศ หรือว่าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาค และศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องช่วยเหลือดำเนินการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะพี่บอลต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกระทบเป็นห่วงโซ่นะเป็นลูกโซ่ก็คือพอสิ่งแวดล้อมไม่ดี มันก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมอุทกภัยต่างๆ มากมายเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องตระหนักถึงโทษ แล้วก็พิษภัยเรื่องราวของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับ